จนตอนนี้ก็ยังหาตัวคนร้ายที่ลอบสังหารพ่อของจิเอริไม่เจอ ถ้ามี DGTO อยู่เบื้องหลังแล้วก็ ความจริงก็จะหายไปในความมืดตลอดกาลสินะ
แบบนั้นก็แย่สิ
สภาพของจิเอริตอนนี้ จะเป็นอุปสรรคต่อการทวงอากิบะสตาร์คืนมา ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เธอดีขึ้นอีกครั้ง
กรุณาอย่าพูดแบบนี้ได้ไหมคะ
คานาตะ
การที่ได้เห็นพ่อของตัวเองถูกฆ่าต่อหน้าต่อตา รู้ไหมคะว่ามันเจ็บปวดมากแค่ไหน
พี่จ๋า
พวกเราเอง ก็ยังไม่สามารถยืนหยัดได้เองตั้งแต่พ่อเสียไป
เราไม่มีเวลาแล้วนะ ถ้าพวกเราเป็นฝ่ายแพ้ สิ่งบันเทิงจะถูกช่วงชิงไป และ DGTO จะขึ้นมาปกครองโดยสมบูรณ์ พวกเรา 0048 เป็นแสงแห่งความหวังสุดท้ายนะ
ใช่แล้วล่ะ เราจะปล่อยให้มีเด็กที่ร้องไห้อยู่ในความมืดเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ได้แล้วนะ
ใช่แล้ว พวกเราทุกคนต้องเปล่งประกาย ไม่ให้แพ้เซนเตอร์โนวาเท่านั้น
คุณทากามินะ
เราจะทำให้ดูอาเลียมเกิดปฏิกิริยา และให้คิราระส่องแสงให้มากที่สุด
คุณซายากะ
พี่จ๋า
<laughs> ต้องเปล่งประกายให้ระยิบระยับสินะ
主なき今風が吹き雲間にはほら光が差す。迷い人は耳をそば立てて自分の道進むための力にする。心折れそうな長い坂の前、未来があるなら背を向けられない。友よ覚えているかい、あの日誓い合ったこの場所、季節の花が咲く。主なきその声聞こえるよ、太陽がほら少しずつ辺りのその闇を剥がしてくれるだろう。主なきさあこの時に僕たちはそう歩き出そう。誰もみんな弱い生き物さ、愛の気配探しながら先へ進む。
ตอนที่ 25
นี่หน่วยขนส่งที่ 13 ของเดสขออนุญาตลงจอดเพื่อเข้ารับการซ่อมแซม
ยืนยันรหัสอนุญาตลงจอดได้
เฮ้ยโทษทีนะ ที่ให้ปลอมเป็นของที่ไร้รสนิยมแบบนี้ เจ้าพวกนี้มันโหดจังเลยฮะ
ทั้งที่ฉันฝันที่จะได้ดูการแสดงที่ theater หลักของอากิบะสตาร์แท้ๆแต่ทำไม
สีท้องฟ้าแบบเนี้ยมันอะไรกันแน่นะ
พวกมันเลือกสีเพื่อใช้ในทางจิตวิทยา ทำเพื่อไม่ให้ความบันเทิงหลงเหลือในจิตใจไง
แบบนั้นมัน เพราะงั้นทุกคนถึงทำหน้าซึมเศร้าแบบนั้นสินะ เจ้าพวกเดสทำเรื่องแบบนี้ได้ลงคอ
หัวตามบุกเข้ามาแล้ว
ถ้าสู้กันที่นี่ไม่ดีนะ
เอาโอ้ย
ไม่คิดบ้างเหรอว่าสีชมพูเป็นสีที่น่ารักนะ
เอ๊ะ
สีของท้องฟ้าไงล่ะจ๊ะ
อย่าขยับนะ
เถยคุณโคจิฮารุมันอันตรายนะคะ
Thank you เมงูจัง แอนรุ่นที่ 76 ทุกคนด้วยนะจ๊ะ กลับมาแล้วค่ะ
ที่นี่คือ
ป้าผากุ๊ก เราเอาวัตถุดิบมาให้แล้วค่ะ
โอ้ขอบใจนะจ๊ะ
ไอ้นี่กินได้หรือเปล่าคะ
เจ๋งเลยมีวิตามินเยอะมากแถมยังเป็นยาอีกด้วย
นี่แล้วนี่ล่ะ
นั่นก็กินได้เหมือนกันนะ
ใช่เยอะกินได้ด้วยล่ะเมงูจัง
ถ้าอย่างนั้นไปเอามาอีกนะคะ
โอ้ไวดอลละย่อเหลือไวดอลได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว
หัวหน้าทำตัวดีๆหน่อยสิคะ โทโมจินเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่เป็นไรขอบใจนะ
คุณโทโมจินบาดเจ็บเหรอครับ
เปล่าค่ะ แค่ปวดหัวมากเท่านั้นเองนะ อุตส่าห์มาทั้งทีขอโทษด้วยนะคะ
จะไปเรียกหมอมานะครับ ได้รับการรักษาโดยตรงน่าจะดีกว่า
ทุกคนในอากิบะสตาร์น่ะกำลังเกลียดพวกเราอยู่ค่ะ
เอ๊ะ
พวกเขาคิดว่าซีโร่ซีโร่ทิ้งอากิบะสตาร์ไปนะ
ไม่นะ
พวกเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถอนกำลังไป ยูโกะเองก็ไม่อยู่ ตอนนั้นมีแต่ต้องทำแบบนี้เท่านั้นแหละ แต่หลังจากนั้นที่นี่ก็ถูกยึด และการโฆษณาชวนเชื่อของ DGTO ก็เริ่มขึ้น
พวกนั้นควบคุมจิตใจได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ถ้าควบคุมสีของท้องฟ้าได้ แค่อินเทอร์เน็ตกับ media มันจิ๊บจ้อยอะ
จะว่าไปที่นี่มันยังไงกันครับเนี่ย
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราซีโร่ซีโร่น่ะ
ปกติเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ที่ห้าม member เข้ามานะ ตั้งแต่มาที่นี่ก็รู้สึกว่า ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงของใครบางคนที่มาจากส่วนลึกในตัวฉัน
เสียงเหรอครับ ฮะ
คิราระของโนโมจินมัน
ใช้ไม่ได้ ตั้งใจให้มากกว่านี้สิ คิราระไม่ส่งแสงเลยสักนิดนะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ทำให้ดูอเลียมเกิดปฏิกิริยาไม่ได้หรอกนะ ไม่ใช่
ซึบาสะใจเย็นหน่อย
ทำได้มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ รุนแรงแล้วก็รวดเร็วกว่านี้สิ ต้องตั้งใจไปจนถึงปลายนิ้วนะ ตั้งใจให้มากกว่านี้ ต้องทำแบบนี้
ซึบาสะเธอ
คุณซึบาสะ
เอ้า เห็นไหม ลองทำให้ได้สิ แบบนี้
เธอคงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ member ไม่ได้แล้วจริงๆ ถ้าทำได้ตัวเธอก็คงอยากจะทำเองหรอก
แต่ว่าซึบาสะตอนนี้คงจะไม่
ไม่จริงอะ
คิราระมัน
คุณซึบาสะ
ตัวฉันตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ขอร้องแล้วมีแต่พวกเธอเท่านั้นที่ทำได้นะ ช่วยอากิบะสตาร์และปกป้องรอยยิ้มของทุกคนทีเถอะ
ซึบาสะร้องไห้ด้วย
ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม ประกายแสงจากคิราระของซึบาสะน่ะ ซึบาสะที่จบการศึกษาจากซีโร่ซีโร่ไปตั้งนาน ยังทำให้คิราระเปล่งประกายได้เลย เราต้องมีความรู้สึกอันแรงกล้าที่มากกว่าการภาวนาและการขอร้อง
ความรู้สึกอันแรงกล้า
ถ้าพวกเธอทำไม่ได้จะใช้ได้ยังไง ขนาดป้าแก่ซึบาสะยังทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะ
ป้าแก่
ทุกคนทำได้อยู่แล้ว อย่าแพ้ป้าแก่นะ
มีจังก็เรียกเหรอ
ดีละ เรามาซ้อมกันต่อเถอะค่ะ เต้นจนกว่าจะเก่งนะ เริ่มตั้งแต่ step ที่แล้วเลย
ความตั้งใจของเธอทำให้ทุกคนฮึกเหิมขึ้นนะ
จังสุบะ good job
ใช้ไม่ได้เลยนะ ฉันต้องเชื่อใจเด็กพวกนั้นสิ
ความรู้สึกอันแรงกล้า จะต้อง
เอาอากิบะสตาร์กลับมาให้ได้เลยคอยดู
อากิบะสตาร์
สถานที่แสนสำคัญ
ของพวกเรา
ที่ที่เป็นบ้านของพวกเรา
ที่ที่ให้ความฝันกับพวกเรา
และทำให้มันเป็นจริง
สถานที่ที่ทำให้
คำสัญญาลุล่วง
พวกเราแต่ละคน
มาจากคนละที่คนละทาง
มีความรู้สึกแตกต่างกันไป
แต่มีความฝันที่เหมือนกัน
เพียงอย่างเดียว
ที่อยากจะเป็น 0048
ความฝันผลักดันเรา
ให้ไปยังจุดหมาย
ขึ้นบนรถไฟไปสู่ความฝันที่อากิบะสตาร์
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนอะ
พวกเราน่าจะกำลังซ้อมกันอยู่นี่นา
สวยจัง
อะไรอะ ถึงแล้วเหรอ แล้วที่นี่มันที่ไหนอะ
คุณทากามินะ
จะเปิดแล้วนะ
ที่นี่มัน
อากิบะสตาร์
พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
เห็นด้วยล่ะค่ะ พวกเราเห็นมันค่ะ
เห็นสถานที่ รองรับความฝันของพวกเรา
เห็นอากิบะสตาร์ค่ะ
หรือว่า คิราระ จะทำปฏิกิริยากับดูอาเลียมแล้ว
น่าจะอย่างนั้น ถ้าขนาดนี้แล้วก็
อาจจะทำได้ก็ได้ ทุกคนพยายามได้ดีมาก คุณซึบาสะ เอ๊ะ คุณนางงีสะยังไม่ฟื้นอยู่คนเดียวอะค่ะ เอ๊ะ
ไม่นะ
นางงีสะ นางงีสะ
ทุกคนไปไหนกันหมดนะ ฮะ เฮ้
นางอิสะ
จิเอริ
ที่นี่ที่ไหนนะ
ไม่รู้สิ ฮะ จิเอริมาที่นี่ได้ยังไงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ฉันนั่งอยู่คนเดียวมืดๆฉันรู้สึกว่าถ้าอยู่เฉยๆเหมือนจะโดนความมืดกลืนหายไปนะ ก็เลยลุกขึ้นเต้น เพราะคิดว่าเต้นแล้วอาจจะลืมความเศร้าไปได้บ้างนะ
ฮะ เฮ้ย
นางอิสะ
ฉันเคยเห็นทิวทัศน์แบบนี้มาก่อน
เอ๊ะ นั่นตรงนั้นน่ะมีคนอยู่ใช่ไหม
โกหกนะ จริงด้วย คุณยูโกะนี่ ลงกันเถอะ คุณยูโกะ
ฉันเดินไปข้างหน้า จากตรงนี้ไม่ได้
ฮะ นั่นมัน อาจังรุ่นที่13
แล้วก็ยุยหังรุ่นที่6ที่เหลือก็เป็นเซนเตอร์โนวาหมดทุกคนเลย ทำไมล่ะ
พวกอาจังเปล่งประกายจังเลย
แต่ตรงนั้นมันที่ไหนกันน่ะ theater เหรอ
ทั้งที่มองเห็นอาจัง
ฮะ
ทั้งที่มองเห็นแต่ก็เอื้อมไปไม่ถึง
คุณยูโกะ ฮะ
นางอิสา
ดีจังเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
คุณยูโกะเขา
ยูโกะเหรอไปเจอยูโกะมาเหรอ
จิเอริ
นางอิสะเมื่อกี้มัน
ไม่ใช่ความฝันแน่ๆ
งั้นเหรอ ที่พวกเธอเห็นคงจะเป็น AKB48 Theater ก่อนที่โลกจะล่มสลาย AKB48 ที่เริ่มจาก theater เล็กๆในเมืองที่ชื่อว่า อากิฮาบาระในญี่ปุ่น เหล่าสาวน้อยไปรวมตัวกันที่นั่น และนั่นคือก้าวแรกของความฝันของพวกเธอ
แต่ว่าตอนนี้โลกน่ะ
บางที นั่นคงไม่ใช่โลกในเวลานี้จริงๆหรอก น่าจะเป็นมิติที่มีความรู้สึกมารวมตัวกันมากกว่า
แต่ว่า ยูโกะก็ไปไม่ถึงตรงนั้นนี่คะ
อ๋อ
คงเพราะยูโกะนะยังไม่ได้เป็นเซนเตอร์โนวาเต็มตัว
แต่ตอนนั้นคุณยูโกะได้แสงของเซนเตอร์โนวามาแล้วนี่คะ
นั่นสินะ เธอมีเงื่อนไขการเกิดเซนเตอร์โนวาครบแล้ว แต่ว่ายูโกะน่ะขาดเงื่อนไขการหายไปของเซนเตอร์โนวาอยู่
เงื่อนไขการหายไปของเซนเตอร์โนวาเหรอ
เงื่อนไขที่ต้องมีของการหายไปก็คือ ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่เหนือห้วงมิติเวลา
เหนือห้วงมิติเวลาเหรอ
ใช่ ทั้ง member เหล่าผู้ชม แล้วก็ staff กับสถานที่จัดแสดง ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ ทั้งอนาคตและอดีต และอะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ ทุกสิ่งกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน มีตัวตนอยู่ทุกที่ แต่ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยเมื่ออยู่ท่ามกลางความเพลิดเพลินที่เข้าใกล้ความน่ากลัวเซนเตอร์โนวาจะหายไป แต่ว่าวิธีในการหายตัวไปของยูโกะนั้น มองได้แค่ว่าหนีเข้าไปในความโดดเดี่ยวเพียงลำพัง เท่านั้น
ไม่มีเวลาแล้วล่ะ ไปกันได้แล้ว สู่อากิบะสตาร์
ค่ะ
ฐานที่จัดไลฟ์อยู่ทางนี้ครับ กรุณาเข้าแถวกันด้วยนะครับ เป็นที่นี่ดีแล้วเหรอครับ
เออคุณซึบาสะติดต่อมาแล้วนะ ว่าไฟอิงเกตจะกลับเข้ามาที่นี่
แต่ว่าเขาจะเข้ามายังไงอะตอนนี้อากิบะสตาร์ถูกล้อมไปด้วยเดสนะครับ จะให้บุกเข้ามาน่ะคงเป็นไปไม่ได้หรอก
เชื่อในซีโร่ซีโร่แล้วรอเถอะ
เอาล่ะ เริ่มแผนทวงคืนได้แล้ว Super Dimension Jump Stand by
Dualium Synchronizer ปกติ คิราระไดก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ถึงการ jump จะสำเร็จ แต่จะไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ ฝากดูแลหางเสือด้วยนะ มีจัง
โอเค โอเค ไว้ใจได้เลยจ้า
โคจิฮารุโทโมจิน พวกเธอก็ไปที่จัดแสดง และไปสมทบที่ไลฟ์ด้วยนะ
ค่ะ คุณซึบะสะ
อะไรเหรอ
มีข้อความจากเซนเซเซนเซค่ะ
โทโมจิน นี่เธอก็ได้ยินแล้วเหรอ
ค่ะ ไม่ได้มาเป็นคำพูด เป็นการสื่อสารโดยตรงกับร่างกายเลยค่ะ สิ่งที่จะกลายเป็นกุญแจของแผนการทวงคืนอากิบะสตาร์ในคราวนี้ก็คือ No Name
No Name เหรอ ตัวตนที่ไร้ชื่ออย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ทราบรายละเอียดนะคะ
งั้นเหรอ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลามาคิดแล้วล่ะนะ เอาล่ะ เตรียมพร้อมการไลฟ์ได้แล้ว
ค่ะ
ทุกคนฟังหน่อยนะ พอบุกเข้าไปแล้ว เราจะเริ่มเปิดไลฟ์ทันที BGTO ที่ยึดอากิบะสตาร์อยู่ คงจะเรียกทหารเดสมาเสริมแน่นอน จนกว่าจะถึงตอนนั้น ต้องทำให้ไลฟ์เร่าร้อนที่สุดให้ได้
จิริขอโทษนะ
เอ๊ะ
ก็ที่จิริเคยช่วยฉัน ตอนที่ไม่มีเสียงในไลฟ์บนรังกาสตาร์แท้ๆ แต่ฉันกลับทำอะไรไม่ได้เลย
ประตูที่เปิดไม่ออกของพ่อกับฉัน
เอ๊ะ
ฉันคิดว่าสิ่งที่ฉันอยากได้คือ ทั้งหมดที่อยู่อีกฟากของประตูบานนั้น ฉันรู้ว่าถ้ายังจมอยู่ในความมืดมิด ประตูบานนั้นจะไม่มีทางเปิดออก ตลอดกาล
จิเอริ
คราวนี้ล่ะ ฉันจะกลายเป็นเซนเตอร์โนวาและเข้าไปอีกฝั่งของประตูบานนั้นให้ดู เพื่อที่จะเอาอากิบะสตาร์กลับคืนมาด้วย
มาเปิดประตูด้วยกันกับทุกคนเถอะ พ่อของจิเอริ จะต้องได้ยินแน่ๆ
ชาวเมืองเดินทางมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดคับขันขึ้นมา พวกเราจะหยุดเดสเอง
เฮ้ย ดูบนฟ้า
หรือว่าจะเป็นซีโร่ซีโร่
อันตราย
แบบนี้ต้องชนแน่ๆค่ะ
มีจ้ะช่วยลูกด้วยจีซัส
โอ้เหล่าเทพธิดาแห่ง theater ลงมาแล้ว
AKB0048
ทุกคนเรากลับมาแล้ว
โอ้โห
กลับมาทำไมอ่ะ
ใช่
ยังจะตีหน้ากลับมาอีก
ใช่คนทรยศ
ไป คนทรยศกลับไป กลับไป
ทำไม ผู้คนที่อากิบะสตาร์ ที่ใจดีมากขนาดนั้นถึงได้ ไม่นะ
ไม่ได้นะ ถ้าไม่รีบแล้วก็พวกเดสจะเข้ามาแล้ว อย่าหวั่นไหวสิ ต้องรวมใจเป็นหนึ่ง นึกถึงตอนฝึกให้ดีสิทุกคน
จะให้รวมใจเป็นหนึ่งในที่แบบนี้นี่มันไม่มีทางทำได้หรอก ไม่จริงอ่ะ
คนที่อากิบะสตาร์เขา
ความรู้สึกที่หลับไหลในก้นบึ้งของหัวใจคน จะถูกทำให้สูงขึ้นและเชื่อมต่อกันด้วยไลฟ์ ถ้าคิราระและดูอัลเลียนตอบสนองกับการรวมตัวของจิตใต้สำนึกแล้วก็ ถ้าอย่างนั้น ความรู้สึกร่วมของผู้ชมทุกคนเองก็สำคัญมาก หมายความว่าแค่พลังของ member ทำให้ดูอัลเลียมมีปฏิกิริยาไม่ได้
ว่าไงนะ
คุณทากามินะ มาริโกะ
ถึง member จะพยายามขนาดไหน แต่ถ้าไปไม่ถึงหัวใจของทุกคนแล้วก็
ไม่เอานะ
ซานาตี้
ตอนที่ทุกคนในอากิบะสตาร์ใจดีมากขนาดนั้นแท้ๆ แต่กลับทำหน้าตาน่ากลัว
ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่เป็นไรแน่ๆจ้ะ
เจ้าพวกเดส ไม่เอานะ
ฮะ นางิสะ
จะให้มาจบทั้งแบบนี้นะ ไม่เอาด้วยเด็ดขาด
いつかの願いは土の中で眠って約束の時刻に希望の芽が出るんだ。二人が出会った頃、夢などまだ種だった。どれくらい時が過ぎ花は咲くのだろう。この涙を君に捧ぐ。もっと君が輝くならずっと見守ってた。沈黙の空から今僕は雨になろう。ああ君に捧ぐ。こんな僕にできることは君の虚しさを少しでも癒すことさ。僕は雨になろう。
พวกเราน่ะ
รักอากิบะสตาร์นี่นา เราอาจจะถูกเกลียด แต่ว่า
กับทุกๆคนแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็รักที่สุดเลยค่ะ